เพื่อนๆเห็นตู้ข้างหลังผมไหมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซ่อมมันกัน อาจจะสงสัยว่า ตู้มันก็ดูปกติดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ เห็นไหมครับว่าตู้มันโยกได้ครับคือมันไม่แข็งแรงอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักของของที่ใส่หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เจ้าตัวตู้นี้เนี่ยผมเคยถอดแล้วก็ประกอบมาครับเนื่องจากว่าผมย้ายที่มันนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเสริมความแข็งแรงให้ตู้กัน คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีแก้เนี่ยมันมีอยู่หลากหลายวิธีนะครับผมคือต้องบอกว่าตอนที่ผมซื้อตู้รุ่นนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะมีตัวยึดนะครับผม อยู่ข้างหลังตู้ก็คือคุณสามารถที่จะยึดเจ้าตัวตู้เนี่ยกับกำแพงนะครับ ซึ่ง พอมันยึดแล้วเนี่ยก็คือตู้มันก็ขยับไม่ได้นะครับมันก็ทำให้แข็งแรงได้ระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ผม อยากจะได้ก็คือว่า ผมไม่อยากเจาะกำแพงบ้านอ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับก็เลย เราจะลองใช้วิธีอื่นกันนะครับ ซึ่ง หนึ่งในวิธีที่ผมเลือกใช้ก็คือผมจะใช้เจ้าตัวเหล็กฉากในการเสริมความแข็งแรงเข้าไปครับ ซึ่งเหล็กฉากผมก็ หน้าตาประมาณนี้นะครับผมมี2แบบพอดีว่าตัวนี้เนี่ยมันเหลือจากงานเก่านะครับก็เลยเอามาใช้นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็เป็นเหล็กฉากธรรมดานะครับโดยผมจะใส่เข้าไปตามมุมต่างๆนะครับผมคือจริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะยึด เหล็กฉากเนี่ยได้ทั้งแนวข้างนอกก็ได้นะครับผมหรือว่าจะแนวข้างในก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยขึ้นกับเพื่อนๆ แต่ว่าผมเนี่ยจะยึดอยู่ข้างในนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะให้มันซ่อนไม่ต้องเห็นนิดนึงนะครับก็คือจะยึดตามมุมต่างๆที่อยู่ข้างในนะครับคือชั้นต่างๆเนี่ย ก็คือผมคิดว่าผมจะไม่เลื่อนแล้วเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปรับระดับของชั้นได้ครับแต่ว่าผมกะว่ายึดมันถาวรไปเลยนะครับผมก็คือใช้เจ้าตัวเนี้ยยึดมันทุกชั้นนะครับก็เพื่อนๆใช้กี่ตัวก็คำนวณเอานะครับผมส่วนข้างในเนี่ยก็มียึดด้วยนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ยึดเข้าไปนะครับ อ่ะโอเคสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องรื้อของที่อยู่ในตู้เนี่ยออกมาก่อนนะครับนี้ข้อควรระวังนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกลัวงานมันจะไม่ตรงนะครับผมก็คือเราก็จะใช้เจ้าตัวระดับน้ำนะครับผมในตัวช่วยต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าตัวเหล็กฉากพวกนี้เนี่ยมันได้องศาของมันอยู่แล้วนะครับผมก็คือมันฉาก90องศาเนี่ยตามระดับน้ำอยู่แล้วนะครับผมคือไม่ต้องกลัวก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะครับผมเนื่องจากว่า ตู้ไม้พวกนี้นะครับผมไม้เนี่ยเขามีขนาดเนี่ยจะเห็นว่าไม้เนี่ยมันมีขนาดไม่ได้ ใหญ่มากนะครับผมก็คือการเลือกสกรูเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเลือกสกรูที่ยาวเกินไปมันก็จะทะลุไม้นะครับในตอนการยึดเนี่ยมันก็จะดูไม่สวยงามนะครับผมคุณอาจจะต้องไปหาสกรูนะครับผมที่มันยึดแล้วไม่ทะลุกับเนื้อไม้นะครับแล้วก็สกรูที่ใช้เนี่ยเป็นสกรูแบบเกลียวไม่ละเอียดนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อไม้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกลียวไม่ละเอียดในการยึดเนี่ยจะดีกว่าเกลียวละเอียดครับโอเคนี่นะครับผมก็จะวางระดับน้ำไปนะครับผมเพื่อเป็นจุด reference ก่อน แล้วก็เหล็กฉากเนี่ยครับ ยึดนะครับผมยึดตามมุมแบบนี้นี่ อีกข้างหนึ่งผมก็จะยึดแบบนี้นะครับผมเพื่อเสริมขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ยึดด้านบนด้วยนะฮะปรับระดับให้ตรงนะครับแล้วก็ทำการยึดครับก็นี่คือสกรูที่ผมใช้นะครับผมเลือกขนาดมาแล้วนะครับผมว่ามันไม่ยาวทะลุเกินเจ้าตัวเนื้อไม้แน่ๆนะฮะเดี๋ยวมาลองยึดกันครับก็ตอนนี้ผมยึดข้างล่างเนี่ย ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม รวมไปถึงฉากข้างบนตรงนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยถือว่าแน่นขึ้นนะครับแล้วก็หายเอียงคือตอนแรกเนี่ย ไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นแผ่นไม้บางๆนะครับ มันเห็นร่องตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ร่องเราหายไปหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามายึดข้างบนต่อคือตอนนี้ข้างล่างแน่นแล้วแต่เหลือข้างบนนะครับข้างบนยังรู้สึกว่ามีความโคลงอยู่นิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้แต่ว่าเราจะใช้ฉากที่มันเล็กลงนะครับผมพอดีว่าไอ้ฉากตัวนี้มันหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ฉากตัวนี้ที่มันเล็กลงนะครับในการยึดกันโอเคครับตอนนี้ผมยึดเป็นที่เรียบร้อยตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะยึดแค่ด้านหลังนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเอาไม่อยู่นะครับก็เลยต้องมายึดด้านหน้าด้วยนะครับนี่แบบนี้ก็ แบบนี้นะครับผมคือตอนแรกเนี่ย กะว่าจะยึดทุกชั้นนะครับแต่ว่าพอทำไปทำมาจริงๆเนี่ย ไอตัวชั้นตรงนี้เนี่ยพอตอนแรกที่วางชั้นอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันขันน็อตไม่ได้นะครับผมก็คือเราเอาสว่านเนี่ยเข้าไปขันไม่ได้นะครับก็เลยถอดชั้นออกแล้วก็ยึด ข้างล่างแบบนี้ก็ยึดมุมข้างล่างแบบนี้นะครับผมเท่านี้ตอนนี้ตู้เราก็แน่นปึกแล้วครับ ก็โอเคครับตอนนี้ตู้เราก็แน่นปึกเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับผม ตอนแรกเนี่ย เอานิ้วยันก็คือเตรียมล้มได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย แน่นปึกแล้วนะครับผมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วแต่ผมเข้าใจว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่น็อตสกรูพวกนี้เนี่ยมันจะคลายตัวลงได้นะครับผมเพราะว่าจะตัวเนื้อไม้พวกนี้เนี่ยมันเล็กนะครับผม แล้วตัวสกรูเนี่ยมันไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อไม้มากนะครับก็อาจจะทำให้หลวมได้บ้างในอนาคตนะครับผม ก็ในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่ามันหลวมหรือว่ามีปัญหาอีกเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาซ่อมแซมกันดีๆครับหรือว่าเราอาจจะหา ตัวฉากเนี่ยที่มันยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อให้ พื้นที่เนี่ยในการรับแรงเนี่ยมันเยอะขึ้นนั่นแต่คือว่าที่ตอนนี้เนี่ยผมเอาแบบสั้นมาก็เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเพียงพอนะครับสองก็คือผมไม่อยากให้มันเยอะจนเกินไปนะครับไม่งั้นมันจะไม่สวยงามนะครับก็ในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม เรารู้สึกว่ามันยัง ขยับได้นิดนึงนะครับผมเราก็เลยตัดสินใจเลยว่า เดี๋ยวยึดเป็นเหล็กฉากเนี่ยตู้กับผนังเลยแล้วกันนะครับผมคือเราคิดว่าเราคงไม่ย้ายเจ้าตัวตู้เนี่ยไปไหนแล้วนะครับผมก็เลยช่างมันเจาะไปเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมา ยึดตรงนี้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าด้านล่างของเราเนี่ยมันมีบัวอยู่นะครับผมก็คือบัวพื้นนะครับเพราะฉะนั้นตู้เนี่ยมันจะห่างจากตัวฝาออกมานิดนึงนะครับเราก็เลยต้องเลือก ตัวที่มัน ยาวหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจาะยึดกันครับ
นี่ครับผมก็ยึดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทั้งสองข้างนี่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เนี่ย แน่นมากนะครับแน่นมากอย่าลืมนะครับผมใช้ระดับน้ำวัดช่วยด้วยนะครับ